การเปลี่ยนตัวแทนที่เศร้าที่สุดนะครับ มีน้องท่านหนึ่งนะครับ inbox มาว่าเออน้องเป็นคนถามเยอะนะครับ รายละเอียดเขาอยากได้เยอะมากนะครับแล้วตัวแทนเดิมเนี่ย ก็อาจจะตอบไม่ไหวหรือมองว่าน้องอะ panic มากเกินไปครับ ขอให้ย้ายตัวแทนเลย เจออย่างนี้นะครับ คือเราก็เห็นใจแหละนะครับ การย้ายตัวแทนมันไม่ได้ย้ายง่ายนะครับ ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับที่สุดแล้วเนี่ย น้องก็โทรมานะครับ ก็ได้คุยกันน้องร้องไห้นะครับ น้องร้องไห้เลยคือ หลาย ๆ อย่างอะครับ เพราะว่าเหมือนน้องเขาก็กังวลการใช้ประกันด้วย แล้วก็ยังได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็เป็นเคสเคสหนึ่งที่รู้สึกว่าเออเราอาจจะต้องขอมาดูแลเขานะครับ คือน้องก็มีโรคประจำตัวด้วย แล้วก็มีอัตราการเคลมที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ เคสนี้ปอก็รับน้องไว้นะครับ แล้วก็น้องอยู่ใกล้บ้านด้วย ได้เจอกันแล้วครับ เป็นน้องที่น่ารักจริง ๆ นะครับ ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับ การย้ายตัวแทนสามารถทำได้แต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถป้องกันเรื่องราวเหล่านี้ได้นะครับ โดยการเราศึกษากรมธรรม์ให้ละเอียดนะครับ หาข้อมูลที่เชื่อถือไว้ใจได้นะครับ มีปัญหาก็สอบถามตัวแทนเทพๆ พี่ปอเชื่อว่าเนี่ยในกรุงไทยแอกซ่าก็ดี หรือว่าในโลกของอินเทอร์เน็ต โลกของความเป็นจริงเนี่ยมีตัวแทนเก่งๆเยอะนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีปัญหาอะไรให้ช่วยเหลือก็สามารถติดต่อสอบถามปอได้ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ